อย่างไรก็ตามครับก็เป็นธรรมดากัมพูชาก็พยายามผลักดันเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง รัฐบาลก็พยายามล็อบบี้ครับและผมก็ได้ให้ทางท่านรัฐมนตรีสุวิทย์คุณกิติเนี่ยเป็นหัวหน้าคณะในการที่จะไปต่อสู้เรื่องนี้ ซึ่งท่านรัฐมนตรีสุวิทย์นะครับก็เดินสายตั้งแต่ ก่อนหน้าที่จะไปประชุมที่บราซิลเช่นเดียวกันนะครับแต่ปรากฏว่าก่อนหน้าที่จะไปประชุมที่บราซิลนั้นเอกสารต่างๆที่กัมพูชาจะต้องเสนอต่อที่ประชุมเนี่ยครับ ก็ไม่มีการนำเสนอ ก็จึงทำให้ไม่มีเอกสารที่เปิดเผยมายัง กรรมการมรดกโลกรวมทั้งฝ่ายไทยด้วยนะครับว่ากัมพูชานั้นจะเสนออะไรนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากพอสมควรเพราะว่าทำให้การคัดค้านเนี่ยทำได้ยากแต่เราก็อาศัยนะจุดนี้เป็นจุดแรกนะครับว่าการส่งเอกสารไม่เป็นไปตามข้อบังคับคือต้องส่งเอกสารล่วงหน้านับเป็นเดือนเนี่ยนะครับเมื่อกัมพูชาไม่ทำเนี่ยเราก็แสดงจุดยืนชัดเจนว่าดังนั้นเนี่ยไม่ควรมีการพิจารณาเรื่องนี้เพราะว่าเราจะไม่ยอมรับในเรื่องของแผนที่แผนผังต่างๆเนี่ยที่มีการนำเสนอเข้าไป นะครับในที่สุดเมื่อไปถึงที่ บราซิลครับ ก็เป็นไปตามคาดนะครับว่านาทีสุดท้ายเนี่ยครับกัมพูชาก็มีการส่งเอกสารเข้ามานะครับเป็นจำนวนค่อนข้างมากแล้วก็พยายามผลักดันให้กรรมการมรดกโลกเนี่ยมีการพิจารณาเรื่องนี้นะครับมีการจัดทำร่างข้อมติมาเรียบร้อยว่าจะต้องมีการยอมรับแผนการบริหารจัดการมีข้อสังเกตมีการ พูดถึงขั้นตอนต่อไปที่จะมีการดำเนินการ ฝ่ายไทยเราก็ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งครับแล้วก็พยายามแสดงการคัดค้านนะครับ แล้วก็เพื่อความมั่นใจครับว่าเราเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องจริงจังคณะรัฐมนตรีก็จึงมีมติครม.ในวันอังคารเลยครับว่าถ้าคณะกรรมการมรดกโลกไม่ฟังข้อทักท้วงของประเทศไทยแล้วเนี่ยเราอาจจะถึงขั้นที่จำเป็นจะต้องทบทวนการเป็นภาคีหรือเป็นสมาชิกของมรดกโลกนั่นเอง นะครับพร้อมๆกันนั้นก็มีพี่น้องประชาชนเนี่ยได้ไป แสดงออกนะครับที่ยูเนสโกเพื่อต่อต้านนะครับการพิจารณาของทางกรรมการมรดกโลก สุดท้ายครับหลังจากที่มีการเจรจากันหลายรอบหลายฝ่ายนะครับแล้วก็มีการทำงานกันอย่างหนักเนี่ย ในที่สุดแล้วเนี่ย มติที่ออกมาก็คือว่า ทางคณะกรรมการจะเพียงแต่ยอมรับว่าขณะนี้ กัมพูชาเนี่ยได้ยื่นเอกสารไปถึงสำนักงานแล้วแต่ยังไม่พิจารณาครับแต่ไปพิจารณากันในปีหน้าเพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่ผมอยากจะเรียนย้ำก็คือว่า เราประสบความสำเร็จในการสกัดกั้นนะครับไม่ให้กัมพูชาใช้วิธีนี้ในการรุกคืบเข้ามาเพื่อที่จะนำไปสู่การอ้างสิทธิ์ในบริเวณรอบๆปราสาทนะครับแล้วก็อาจจะมีผลต่อไปในอนาคตที่มากระทบกระเทือนกับเรื่องของอธิปไตยและก็ดินแดนของเรา แต่เราไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ย เราก็จำเป็นที่จะต้องทำงานกันอย่างหนัก แต่อย่างน้อยคราวนี้จะง่ายขึ้นครับเพราะขณะนี้เราได้เห็นเอกสารของทางกัมพูชาแล้วเราจะมีเวลาหนึ่งปี นะครับในการที่จะลงไปในรายละเอียดในการทักท้วงว่าสิ่งที่กัมพูชากำลังจะทำนั้นจะสร้างความเสียหายหรือกระทบกระเทือนต่อสิทธิของเราอย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้นอกจากทางภาครัฐแล้วผมก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับที่สนใจและอยากจะได้แสดงออกในเรื่องนี้สามารถที่จะมาร่วมกันศึกษาหาข้อมูลแล้วก็นำความคิดเห็นของคนไทยนี่แหละครับถ่ายทอดไปยังบรรดาประเทศสมาชิกของมรดกโลกกรรมการมรดกโลกและก็ตัวยูเนสโกเอง ขณะเดียวกันครับในพื้นที่ซึ่งยังมีปัญหาในเรื่องของการวางกำลังก็ดีเรื่องของชุมชนก็ดีนะครับเราก็จะดำเนินการในการรักษาสิทธิ์ของเราหลายวิธีการนะครับแต่โดยหลักแล้วก็ต้องเริ่มต้นจากวิธีการทางการทูตซึ่งขณะนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศและก็กระทรวงกลาโหมนะครับ ผมได้มีการประชุมสมชและมีการมอบหมายไปแล้วว่าขั้นตอนวิธีการดำเนินการจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นผมขอเรียนยืนยันนะครับว่าสิ่งที่รัฐบาลดำเนินการมาทั้งหมดเนี่ยครับเป็นการปกป้องอธิปไตยเป็นการปกป้องดินแดนนะครับเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้สูงสุดแต่แน่นอนที่สุดครับวิธีการในการดำเนินการนั้นในที่สุดแล้วเราต้องการนำไปสู่การแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีแล้วสิ่งที่เราต้องการจะทำก็คือว่าการดำเนินการใดๆก็ตามในที่สุดแล้วพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยแหละครับจะต้องสามารถอยู่ได้ด้วยความสงบสุขเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราก็จะต้องร่วมกันทำงานอย่างหนักต่อไป